สพก.เขาพระ ต้นแบบแปลงข้าวให้ชาวนา สินค้าหลัก ข้าว อำเภอเมืองนครนายก พื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ รวมพื้นที่ทำการเกษตร จำนวน 193,471 ไร่ แบ่งเป็นข้าวจำนวน 156,757 ไร่ เกษตรกร 7,655 ราย พืชไร่จำนวน 1,963 ไร่ เกษตรกร 48 ราย ไม้ผลจำนวน 19,827 ไร่ เกษตรกร 4,099 ราย พืชผักจำนวน 979 ไร่ เกษตรกร 410 ราย เลี้ยงสัตว์จำนวน 195 ไร่ เกษตรกร 472 ราย ประมงจำนวน 15,224 ไร่ เกษตรกร 1,195 ราย ปัญหาด้านการเกษตร เกษตรกรพบปัญหาโรคแมลงระบาด การใช้ปัจจัยการผลิตสูง และผลผลิตไม่มีคุณภาพ ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงอยู่ที่ 4,190 บาทต่อไร่ เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ จึงมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลเขาพระ โดยมีนายสุรพงษ์บุญเคลิ้ม เป็นเกษตรกรต้นแบบในการผลิตข้าว และมีฐานเรียนรู้ต่างๆ จำนวน 5 ฐานเรียนรู้ ดังนี้ ฐานที่ 1 การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว ฐานที่ 2 การจัดการดินปุ๋ย ฐานที่ 3 การจัดการศัตรูพืช ฐานที่ 4 เศรษฐกิจพอเพียง และฐานที่ 5 การเพิ่มมูลค่าข้าว เมื่อเกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ และนำกลับไปใช้ในพื้นที่ของตนเอง จึงได้มีการกำหนดเป้าหมายหรือแนวทางพัฒนาให้กับเกษตรกร โดยใช้หลัก 1 ลด 2 เพิ่ม 1 ลด คือ จากเดิมต้นทุน 4,190 บาทต่อไร่ ลดลงให้เหลือ 3,352 บาทต่อไร่ 2 เพิ่ม คือ เพิ่มผลผลิตและเพิ่มคุณภาพผลผลิต โดยการเพิ่มผลผลิตร้อยละ 5 จากเดิมผลผลิต 570 กิโลกรัมต่อไร่ เพิ่มเป็น 600 กิโลกรัมต่อไร่ และเพิ่มคุณภาพผลผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน GAP ร้อยละ สพกเขาพระ หรือเรียกว่าสพกหลัก มีสพกเครือข่าย ซึ่งสนับสนุนกิจกรรมของสพกหลักทั้งหมด 13 สพกดังนี้ ศูนย์ข้าวพันธุ์ดีบ้านชวดบัว ตำบลดอนยอ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านกุดตะเคียน ตำบลเขาพระ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคลองสะท้อน ตำบลพรหมณี ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านกุดรัง ตำบลสาลิกา ศูนย์เรียนรู้สหกรณ์อำเภอเมือง ตำบลเขาพระ ศูนย์เครือข่ายประมง ตำบลท่าช้าง ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ตำบลเขาพระ ศูนย์เครือข่ายประมง ตำบลศรีจุฬา ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคลองใหญ่ ตำบลศรีนาวา ศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนบ้านกุดตะเคียน ตำบลเขาพระ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ตำบลหินตั้ง ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านคลองโพ ตำบลดงละคร และศูนย์เครือข่ายประมง ตำบลเขาพระ เป็นศูนย์ที่ให้บริการด้านการเกษตร แหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร ศึกษา อบรม และฝึกปฏิบัติ